การค่ะสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
แล้วก็ใน แฟนเพจดรเฉลิมชัยศรีอ่อนฮะ
ค่ะ
นะ ไอ้หนูลูกต้องไม่ปาสิ่งของไม่ราดน้ำใส่น้องนะลูก ช่วยกันดูแลหมูเด้ง
อืม
Influencer เมืองไทย
ค่ะ
นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
กระทรวงทรัพย์
ทรัพย์ฮะคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
<laughs> ค่ะ
นะคือดูแลสวนสัตว์ไง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ได้มีการโพสต์ในพี่ต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ว่าหมูเด้งกับหมีเนยเนี่ยเจอกันสักแมตช์ไหม
น่า
อ่า
อยากให้มาประชันกันหน่อยว่าใครดังกว่ากันให้รู้ไปเลย เอฟ ซี ว่ายังไง
นะคือหมูเด้งเนี่ยตอนนี้ดังสุดนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็หมูเนยเนี่ยก็ยังดังอยู่นะ
หมีเนย <laughs> collab กันเหรอหมูเนย
เออมี <laughs> หมูเนยหมีเนย นะ แล้ว collab กัน นะนี่กระทรวงทรัพย์เนี่ยเอาทุกอย่างนะ
เออหมีเด้งกับหมูเนย
ส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยชาวบ้านน้ำท่วมก็ส่งไป
ค่ะ
นะแล้วก็ดูแลสวนสัตว์ด้วยผมบอกเอาหมูเด้งเนี่ยเป็น
ฮะ
โฆษกกระทรวง โฆษกกระทรวง
เอาตอนนี้เป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์อยู่เออ
อ่า